บันทึก EPOPARIS วันที่ 73 อะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น แล้วคุณรับได้ไหม ถ้าคำตอบคือรับได้ ก็ลุยเลย ผมติดตามข่าวไวรัสโควิด บอกตามตรงว่าห่วงน้องนัทมาก พ่อวิดีโอคอลคุยกับหนู เรื่องการเตรียมไปรับช่วงที่หนูจะกลับมาว่า ถ้าพ่อไปรับที่สนามบิน 1. พ่อไปรับคนเดียว ถ้าเสี่ยงติดเชื้อก็ติดคนเดียว น้องนายกับแม่ไม่ต้องไป 2. เราจะไปอยู่ที่บ้านพัก และกักตัว 14 วันด้วยกัน พ่อต้องกักตัวเองด้วย เพราะตอนไปรับหนูยังไงยังไงก็ต้องช่วยหนูยกกระเป๋า ถือสัมภาระยกขึ้นยกลงรถ พ่อเสี่ยงติดเชื้อไปแล้ว 3. ช่วงเวลา 14 วันที่เรากักตัวหนูจะไม่โดดเดี่ยว เพราะพ่ออยู่กับหนู ไม่ว่าหนูติดเชื้อหรือไม่ พ่อจะไม่ให้หนูโดดเดี่ยว หรือรู้สึกถูกรังเกียจ ถ้าไม่ติดเชื้อก็แฮปปี้ แต่ถ้าติดเชื้อ พ่อก็ยินดีติดด้วย เราก็ไปรักษาด้วยกัน พูดขำๆนะ แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงก็ทำตามนั้นจริงๆ <laughs> พอพูดประโยคนี้เสร็จ รู้เลยว่าหนูยิ้ม แล้วก็บอกเหมือนกันว่าเราเหมือนจะเล่นเกมกันเลยนะ แล้วพ่อลูกก็หัวเราะกัน ทั้งๆที่พ่อรู้แล้วว่าสถานการณ์มันค่อนข้างจะเลวร้าย แต่ก็พูดให้มันคลี่คลายว่าเราจัดการได้นะ เวลาผมเจอสถานการณ์ยากๆที่ต้องตัดสินใจ ผมมักจะถามตัวเองด้วยคำถามนี้ อะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น และผมรับได้ไหม ถ้าคำตอบของผมคือรับได้ ก็เดินต่อ เลิกกังวล แต่ถ้าไม่ได้ก็หยุด สถานการณ์นี้ผมก็ถามคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกัน และคำตอบคือผมรับไม่ได้ แต่ต้องรับ และผมก็ต้องเดินต่อ แต่ถามว่ากังวลไหม มันก็อยู่แล้ว แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเตรียมการ เมื่อเราทำดีที่สุดแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์กันนี้คือ ผมกับลูกติดเชื้อทั้งสองคน แล้วรักษาไม่ได้ ถ้าผมเลือกได้ ผมก็ขอติดคนเดียว แต่เราจะสู้ไปด้วยกัน พ่อก็แค่เตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่หนูจะกลับมา เราจะผ่านมันไปด้วยกัน รักหนูมาก อะไรคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้น และคุณรับได้ไหม ถ้าคำตอบคือรับได้ ก็ลุยเลย โอเคปะ?